ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมชายอ่านใน ไอ ดี รองของผมนะครับผมเป็น ไอ ดี ของนิกะนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น นิกะกับ ราชา โจรสลัด ร่างใหม่นะครับผม รอบที่แล้วเราเล่นร่างเก่าไปแล้วรอบนี้มาร่างใหม่บ้างมา อย่าได้ ช้าไปกันที่เกมแรกกันก่อนเลย นะ อาราบัสตาสเตทตอนเช้านะครับผมด่านนี้ก็ ดูก่อน เราต้องเอาสายวิ่งไปนะครับผมเพราะว่าทีมเราไม่มีวิ่งเราต้องเอาสายวิ่งไป อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรนิดๆหน่อยๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม จะเป็นบูธหนึ่งนะฮะไม่ค่อยเยอะมาก อืมเจอนิกะซะด้วยไง นิกะแม่งตัวเคาน์เตอร์โรเจอร์ดีๆนี่เองนะฮะ อ่าผมเล่นให้ดูแล้วกันว่าโรเจอร์ใหม่มันกวนส้นตีนยังไง <laughs> เชื่อได้พูดว่าแบบมันกวนส้นตีนยังไง อ่ะ โรเจอร์ใหม่เป็นตัวที่วิ่งเข้าธงกลางได้เร็วที่สุดแล้วนะฮะ พลาดไป แหลกจังวะ อือหือไม่เป็นไรครับมีการตาย หลบมาก่อน perfect dodge แล้วก็ยึดแบบหน้าด้านๆเลยครับผมมันสามารถยึดได้หน้าด้านๆอย่างนี้เลย แล้วก็หันมาฟาดกลับไปฟาดกลับไปอย่ามายุ่ง อุ้ยอื้อหือไม่มีดอท ไม่เป็นไรครับหนวดขาวเราช่วยนะ ต่อไปไฮไลท์นิกะ ดูแล้วผมต้องไปช่วยธงกลางว่ะ ธงกลางแม่งแย่ตรงนั้นก็แย่เหมือนกันเป็น โซโล่ นี่ไงสายฟ้ายางยืด ขอเข้าไปใกล้ๆแล้วบาจังเงินตายเลยครับผมสำหรับ หลบมาก่อนนะจังหวะนี้ เคาน์เตอร์ โอ้โห คิดรอ อุ้ย คนยักษ์ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ได้อยู่ ตีดิไม่ตีดอทอย่างนี้ก็เสียดอทฟรีครับ แล้วหลบมาคนยักษ์ยางยืดแล้วสายฟ้ายางยืดกลับไป easy แล้วก็ยืดอย่างนี้เลยแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ อ่าเขากะไปเขากะพลาดนะอย่างนี้สวยเลย เรารอ คนยักษ์ยางยืดสวนกลับไปครับผม ทางนี้มีนามิ เออชี้โดนคนยักษ์ยางยืดกับมันติดบูทครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาโรเจอร์ออกมาปิดเกม ฮาชิเมโยค่ะ วิ่งไปธงนู้นนะเฮ้ย ธงกลางวะนิกากำลังป่วนอยู่ ปาดหน้าเข้าไปหกหมื่นสองเอ้ยหกหมื่นเลยอะมันตายแล้วหกหมื่นอะหกพันเลยนี่ครับผม ความพิเศษของ หลบมาแล้ว อมตะไป หลบมาฟันฟันฟัน ไม่ร่วงกูจะร่วงแทนเนี่ยแหละค่ะ ตายครับผม โหแล้วทีมเราไม่ได้ธงด้วยไง เงี้ยแย่เลย น่าจะแพ้ครับตานี้ น่าจะไม่รอด เพื่อนไปตรงกลางกันหน่อย ขอบาจังหนึ่งทีดิ เข้าไปบาจังกันโอ้โหไม่ทัน บอกแล้ว โรเจอร์ผมบางไปหน่อยอะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เวลแปดสิบอะท่านผู้ชม ยังเวลแปดสิบแล้วก็ ใครก็ได้อะ ไม่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรา เอ็ม วี พี นะฮะ ยึดไปสี่ธง ตาต่อไปแล้วก็มาอยู่กันในด่านของ Thriller Bark โอ้โห ด่านนี้ลูฟี่แม่งเล่นยากจัดอะ อืมฝั่งเขามีโรเจอร์ตัวเดียวนะฝั่งเรามีโรเจอร์สองนะมีเรากับเบอร์สามนะแต่ว่าผมจะเล่นเป็นนิกาก่อน จะไปป่วนโรเจอร์เขา ผมบอกว่านิกะเล่นยากเพราะแบบมัน สองชั้นอ่ะเออแล้วแม่ง พอจะต่อยทีแม่งก็หลบได้นะ เฮ้ย บุลเลต แม่ยังมีคนเล่นอีกเหรอวะ ฝากด้วยเพื่อน เอ้า นิก้านายไม่ไปเฝ้าวะ อะไร เขาอาจจะไปตรงกลางใช่เขาไปตรงกลาง ไม่ใช่เขาไปคนทาง <laughs> ไม่ใช่เขาไปตรงกลางแล้วเขาไปบาจังก่อนหนึ่งที เรายืนดูไปก่อนแล้วสายฟ้ายางยืดไปที่อันเบอร์โอ้โห อันเบอร์แม่งหลบเอาเราก็หลบได้ครับ จังหวะนี้มันหมดแล้วครับไฟหมดหมดไฟ หมดไฟหมดไฟมันหมดไฟ เฮ้ย มันยังมีไฟอีกเหรอ โอ้ย คาริวธงอุ้ย แล้วสายฟ้ายังยืดคามินาริ ตายเลยครับผมอันเบอร์ แล้วตอนนี้เลือดเรา ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผมเราก็จะติดสถานะ นวลขาวแล้วขอ โอ้โหนวลขาว ถ้าเราได้ดึงธงเราจะได้เลือดคืนนะฮะไม่เป็นไรเราบ่าจังกันไปก่อนเลือดเต็ม เออ แม่งไม่เต็มเลยครับ เราคามินาริไป หลบมาก่อนครับ แล้วก็เหยียบไปโอ้โหตาย ตายกี่ตัววะล่ะ เดี๋ยวก่อน ไอเปโรริ ขอดึงสวยจัด ลงไปปวดเลยครับ อุ้ยแล้วเรากะจังหวะคามินาริใส่ครับผมแล้วจังหวะนี้ขออื้อหือ เรามายืนกองกองกันอย่างนี้ยืนกองกองกันอย่างนี้ ยังก่อนยังก่อนอันอันเบอร์อะไรอะ บุลเลตตายครับ เลลี่ลงไปขอยึดธงแบบหน้าด้านด่าน โอ้ นั่นแหละครับเรามี defense stack defense เยอะ นี่แล้วเราก็เฝ้าเลยฮะแล้วก็ คามินาริอุ้ยไม่โดน แย่อุ้ยอุ้ยอย่างนี้แย่ อย่างนี้แย่ เราพ้นอุ้ย คามุสาริไม่โดนเราครับ เราก็อืมคนยักษ์ยางยืดกลับไป ไอโรเจอร์ร่างแรกมันตอนมันชาร์จมันจะแพ้ไอ้ knockback นะ นี่ครับมันจะตีเราไม่เข้าเลยครับเพราะเพราะมันยังไม่ได้คามูซารินะ ถ้ามันคามูซาริ มันจะมี buff defense เอ้ย buff defense เลย buff attack นะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันสายไปแล้วครับมันตีเราไม่เข้า แล้วเราก็เคาน์เตอร์กลับไปแล้วหลบมาคนยักษ์ยางยืดกลับไปอู้ตายสองเลยนะผมสวยจัดเรา เรียบร้อยครับตานี้ชนะไป โคตรสวย แล้ว เอ็ม วี พี ก็มาที่ผมนะ ไปชมเกมต่อไป เราก็มาอยู่กันในอาราบัสตาสเตทตอนเช้านะผมอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ โอ้โหรอบนี้ทีมเราไม่มีสายวิ่งเราต้องเป็นสายวิ่งให้เพื่อนเรานะผม ตายแล้ว นะ เกมสุดท้ายจะแพ้หรือจะชนะเอามาดูกันนะ กำลังทีมเราอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นนะฮะ โอเค โอ้โห โอ้โหเจอเอสยามาโตะอีกแล้ว เอสยามาโตะมันแรงนะผมคือแบบ ถึงเราถึงโรเจอร์จะคว้าธงมันเอาไม่อยู่จริงๆอะ แม่งแรงเกินอะ ลุยกันเลยไป แล้วขอวิ่งไป แล้วเปิดมาเป็นคิดแล้วก็เทวาสันอัดหน้า แล้วมันวาร์ปมาผมยึดพอดีผมยึดพอดี ผมหลบมาอือหือไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เราเข้าธง แล้วมันคามินาริเราก็ตบ บาจังโอ้โหหลบไม่ทันนะผม ไม่แย่ว่ะอย่างนี้ หลบมาก่อนคนยักษ์ยางยืด ตีล้มไป แย่อย่างนี้แย่อย่างนี้ตาย ไม่รอดครับผม เดี๋ยวเรามาป่วน เราเอาสายโล่เขา อยู่ตรงนั้นกับเรานานแล้วคุมแล้ว รีบเดินปล่อย นิกาสายโล่มันจะอึดเน้นอึดนะผมแต่ว่าทำอะไรก็ช้าไปหมดเลยแล้วก็คามินาริใส่หน้า คามินาริใส่หน้า ใครยึดอ่ะนายยึดไปแล้วกัน เราต้องไปกันธงนู้นนะแล้วบูทเราติดแล้วไง ตอนนี้บูทติดใครก็ได้ บูทติดใครก็ได้เอ้ย ตามไม่ได้วะ นี่ไงนามิตายนามิตาย แล้วคิดรอเขาไม่กล้ามาเล่นเลยครับผมแล้ว คามินาริอัดหน้าคามินาริอัดหน้าไปก่อน แล้วเขาบาจังเหรอ คนยักษ์ยังยืดส่วนกลับมาผมไม่ไหวไง ตั้งเคาน์เตอร์ไปก่อนแล้วธงนู้นไม่มีใครไปดูผมต้องไปดูแทนนะ แล้วผมขอบาจังตรงนี้ไปก่อนมันถึงนะครับผม แล้วเข้าไปคนยักษ์ยางยืดเราเปลี่ยนเป็นสายโล่นะครับอย่างนี้สนุก แล้วคามินารีไปอ้าว แล้ว ตีมาครับผมเรา knockback เรา knockback เราได้เลือดนะ ตั้งเคาน์เตอร์ไปเลยครับ อย่างนี้เขาแพ้เราครับ อุ้ยอุ้ย dodge ทันแต่ไม่ perfect dodge อันนี้ก็งง เฮ้ยเอาเอสยามาโตะไปไหนวะ ตรงกลางโดน อุ้ย เฮ้ยเอสยามาโตะมาจากไหนอะ เมื่อกี้ผมไม่เห็นเอสยามาโตะนะ ผมงงมากเลย ผมต้องรีบวิ่งไปก่อน งั้น จะแย่เอานะฮะโอเคเรียบร้อยอย่างนี้เราชนะละ แล้วก็เข้าไป เทวาอาสัน เอสยามาโตะมันแพ้เนี่ยเออมันแพ้พวกสถานะ มันกันไม่ได้ครับผมแล้วตาสุดท้ายก็ชนะไปแล้วเราก็ไม่ได้เอ็มนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเป็นกำลังใจกันด้วยนะผมที่ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยเสียงดังหรือไม่ค่อยสนุกก็ขออภัยด้วยครับ พอดีว่าอัดตอนเกือบจะห้าทุ่มแล้วบ้านผมก็หลับกันหมดแล้วนะจะให้มาเออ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 อะไรแหกปากอะไร มันไม่ได้จริงๆครับผมก็ อาจจะ มีคำหยาบบ้างก็ขออภัยไว้ในนาที่นี้กันด้วยนะครับผมก็ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะพูดเป็นรอบที่สองแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ก็นะอยากให้คลิปผมมาเร็วๆก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ไปสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาที่ว่าเร็วต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ